Kid Rangers ปะทะพืชมีหนามสุดโหด ภารกิจพิชิตหนามแหลมของต้นกระบองเพชรในวันนี้จะเป็นอย่างไรหนามของมันมีพิษหรือไม่ แล้วพวกมันขยายพันธุ์เยอะขนาดนี้ได้อย่างไรมาค้นหาคำตอบไปด้วยกันเลย
เข้าไปเลือกเลย
โอ้ย
นี่เป็นไงเยอะไหม
สวยเพียบเลยอ่ะ
ใช่
ต้นนี้เหมือนไส้เลยเนาะเออต้นนี้เหมือนอะไรพี่โตซื้อให้จริงดิ
จริงเลือกเลยตามสบายเลย
ว้าว ต้นใหญ่มากเลยมีดอกด้วย ไปดูอีกต้นหนึ่งกัน
มา วางเลย
นี่ได้แล้วต้นหนึ่ง
อ่า ติด
แต่นี่มันแทรกเข้าไป
อุ้ยสวยมาก
โอเค
อืมได้เลย
ได้เลย
ดู
ดูน้องๆแบบชอบช้อปปิ้งกันนะ
อยากได้หลายๆต้นเลยค่ะ
หลายๆต้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่
โอเคโอเค
กระถางใหญ่มาก
โอเค เรียบร้อยทุกคนได้ต้นที่ถูกใจแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน
เย้
พี่โต๊ะจ่ายเอง
จริงดิจริงดิ
จริงสบายสบายชิวๆอยู่แล้วแค่นี้เองโอเคเดี๋ยวเอากลับไปแล้วต้องดูแลดีๆนะ
ได้เลยค่ะ
สัญญานะ
สัญญา
โอเคไปลุยจ่ายตังค์กัน คิดตังค์ครับผม
ราคาจะเหมือนที่เราคิดเอาไว้หรือเปล่า
เท่าไหร่เอ่ย
เท่าไหร่
เท่าไหร่เหรอคะพี่โต๊ด
อืมไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
เบาๆลองดูเอ้า เบาเปล่า
สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
โอ้โหอะไรจะแพงขนาดนี้อ่ะ เอาพี่โต๊ดควักตังจ่ายเลย
ใช่ค่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
ที่เลือกมานี่เบาแล้วนะมีที่แพงกว่านี้อีก
มีเหรอคะ
มีค่ะต้นนี้นะ ต้นเดียวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่น
ความสวยรองลงมานะสีสวยรองลงมานี่ แปดพัน บาท
ราคาสูงมากเลยอ่ะแต่ว่าพี่โต๊ดก็เห็นว่าเรนเจอร์สงสัยไงว่าทำไมแบบต้นกระบองเพชรเนี่ยเขาถึงมีราคาแพงใช่ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนประเด็นพี่โต๊ดไม่มีตังค์ก็บอกเลย
จริงไม่ได้โกหก จริง
เมื่อพูดถึงต้นกระบองเพชรหลายๆคนอาจจะนึกถึงภาพต้นไม้ไร้ใบเต็มไปด้วยหนามท่ามกลางทะเลทรายและแสงแดดที่แผดเผา แต่รู้หรือไม่ว่าต้นกระบองเพชรนั้นกระจายตัวอยู่ทั่วโลก เจ้าพืชมีหนามที่มีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกานี้ มีมากกว่า สองพัน สายพันธุ์ พวกมันเติบโตในพื้นที่ที่แตกต่างกันไปทำให้ต้นกระบองเพชรมีความหลากหลายมากๆ อย่างเช่น บนพื้นทะเลทรายแห้งแล้ง ต้นกระบองเพชรจะสูงใหญ่ได้ถึง สิบแปด เมตร หรือในป่าดิบชื้น ต้นกระบองเพชรก็จะเติบโตมีกลีบเหมือนหยดน้ำ มีขนเหมือนขนนก ชวนให้สะสมและซื้อขาย นักเล่นต้นไม้ต่างนิยมนำมาขยายพันธุ์ปลูกกัน เกิดฟาร์มกระบองเพชร มีการจัดงานประกวดและโชว์กระบองเพชรขึ้นมากมาย จึงทำให้ราคากระบองเพชรที่ขายอยู่ในบ้านเรา เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ บาท ไปจนถึงราคาหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้ สวยทั้งนั้นเลยนะ
ใช
เยอะมากเลยอ่ะ
่
รู้สึกว่าต้นนี้น่าจะแพงมากๆเลยนะ
ใช่ แต่เราว่าต้นนี้นะ เพราะว่ารูปร่างมันแปลกดีอ่ะ
เราว่าต้นนั้นน่ะสีมันสวยสุดเลยนะ
งั้นพี่โต๊ดบอกให้ว่าหนึ่งในสี่ต้นนี้เนี่ยมีราคาสูงถึง หนึ่งแสนบาท
โอ
หนึ่งแสน้บาทเลยเหรอ
ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยน่าจะต้นนี้นะ
ไหน
เพราะว่ามีมันเป็นแบบตรงแล้วก็ไม่มีแผล มันมีดอกที่ตูมแล้วก็ลายมันก็สวยมากด้วย
พี่เฉลยให้ไหม
เฉลยเฉลย
ว่าจะมีใครตอบ
เฉลยเลย
ค่ะ
ถูกใครตอบผิด
ก็ได้
ต้นที่ราคาแพงสุดคือต้นนี้ค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีหนามด้วยรูปทรง แล้วก็สี สีเขาก็จะไล่ไล่ลงมาใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ไล่ลงมา ถ้าไล่ลงมาปุ๊บปุ๊บเหมือนกันแบบเสมอทุกภูเนี่ย จากตรงนี้ราคาหนึ่งแสนราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
แล้วต้นที่สมบูรณ์อย่างนี้เราจะปลูกยังไงเหรอครับ
ก็คือการปลูกเนี่ยมันมีปัจจัยของมัน มันมีหลายปัจจัยมันอยู่ที่อ่ะอากาศก็หนึ่งละ
ครับ
ดิน น้ำคือปัจจัยสำคัญเลย ทุกอย่างอยู่ด้วยกัน ดินมันก็จะว่าเป็นดินเฉพาะของเขาของกระบองเพชรเงี้ยก็จะมีส่วนผสมที่มีแร่ธาตุต่างๆ ทุกต้นมีดอกหมดค่ะ แต่อยู่ที่ช่วงเวลาของเขา
ครับจะมีฤดูของเขาใช่ไหมฮะ
ฤดูของเขาใช่ค่ะ
อืม
อ๋อคือแล้วดูแต่ละต้นคือไม่แน่นอนหนาวก็คือแต่แตกต่างกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อย่างต้นนี้เขาก็มีดอกเพราะดอกเขาสมบูรณ์
ครับ
ได้ที่คือเขาบานแล้วจะเอาไปผสมพันธุ์แต่ถามว่าระยะเวลาของการบานที่จะผสมพันธุ์ได้อะมันก็ต้องดูอีกว่าต้องบานประมาณสองวันคือนั่นแหละคือความสมบูรณ์ของดอกแล้วเราก็จะเอาผสมระหว่างต้นที่มีดอกด้วยกันบานพร้อมกันก็คือเอาเกสรตัวผู้กับตัวเมียมาใส่
อืม ให้งั้นพี่ต้นให้น้องๆเนี่ยเข้าไปสำรวจหาผลแล้วก็เมล็ดของต้นกระบองเพชรกันเลยดีไหม
ดีครับ
หาให้เจอนะ
ได้
มีเวลาให้ห้านาทีพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไป ลองดู
อุ้ยดูอันนี้สิ อันนี้มันมี แบบแบบผลด้วยแบบผลมันจะคล้ายๆแบบเนี้ย
งั้นเราคีบเก็บไว้ก่อนนะ
อือ
ช่วยกันที่คนละฝั่ง
ช่วยกันช่วยกัน
อึบอึบ สองต้น
สอง
เอ๊ะต้นนี้หรือเปล่าต้นนี้
ไหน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 
เออเราว่ามันมีตรงเนี้ยยื่นออกมาจากตรงรูร่องน้ำอ่ะ มาไว้ตรงนี้ ต้นหนึ่งเราว่าต้นนี้ไหม
เออก็ได้ลองเอาไปดู
ซื้อ อ่า
โอเค
ว้าวได้มาเพียบเลยอ่ามาดูกันดีกว่าว่าที่เลือกมาเป็นยังไง
ถูกไหมคิดว่าตัวเองเลือกถูกไหม
ถูกนะคะ
ถูกค่ะ
โอเค
ถูกทุกต้นเลยค่ะ เลือกมาถูกทุกต้นเลยค่ะ
เก่งมาก
คืออันนี้คือเมล็ดของเขาอันนี้อ่ะมาดูมาดูว่าเมล็ด
อันนี้คือเมล็ด
เมล็ด คือฝักเรารู้ว่าเมล็ดอยู่ที่ไหน
ครับ
เม็ดสีดำๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ไงอยู่ข้างในเพียบเลย
เพียบเลย
เม็ดเป็นเม็ดจิ๋วๆอ่ะ
หนึ่งฝักนี่จะปลูกได้ประมาณกี่ต้นคะ
อันนี้ได้ประมาณฝักหนึ่งก็จะมีประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเมตร
ถือว่าน้อยถือว่าน้อยแล้วเหรอคะ
น้อยน้อยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดยิมโนเนี่ย อันนี้ที่น้องเก็บมาคืออันนี้ใช้ได้ละ คืออย่างเงี้ยมันคือเห็นปะ มันแตกแล้ว
โห
นี่ค่ะ พอเราได้ ฝักอย่างนี้มาแล้วนะคะ ก็เอาไปล้างแล้วก็ไปผึ่งให้
ไปล้าง อ๋อก็จะเป็นแบบนี้
เมล็ดของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เมื่อเราได้เมล็ดที่เล็กจิ๋วจากผลกระบองเพชรมาแล้ว พี่นิ่มก็จะนำเมล็ดมาเพาะพันธุ์ใส่ลงไปในถ้วยที่มีดินสำหรับปลูกกระบองเพชร แล้วครอบด้วยถุงพลาสติกเพื่อรักษาความชื้นและป้องกันแมลง ต้องคอยดูแลให้เมล็ดได้รับความชื้นที่เหมาะสม จึงใช้เวลาประมาณเจ็ดวันจนมันโตเป็นต้นอ่อนขนาดจิ๋วแล้วเราจึงค่อยนำต้นกระบองเพชรเบบี มาขยายพันธุ์ใส่กระถางต่อ กว่าจะได้ต้นกระบองเพชรขนาดที่ขายได้ต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะคะ คนที่เลี้ยงต้นกระบองเพชรได้เนี่ยจะต้องมีความอดทนมากๆเลยค่ะ
อ่าเสร็จแล้วอันนี้คือ ไม้ที่ได้จากการเพาะเมล็ดมาแล้วเราก็มาแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ การ ทำกระบองเพชรนอกจากจะมีการเพาะเมล็ดแล้วยังมีการกราฟไม้เป็นอีกวิธีหนึ่งในการขยายพันธุ์
เอ๊ะการการกราฟนี่มันคืออะไรอะคะ
คือการต่อ พันธุกรรม
นี่ เป็นแบบนี้
โอ้
สงสัยกันไหมว่าทำไมต้นกระบองเพชรถึงอยู่รอดในทะเลทรายหรือพื้นที่แห้งแล้งที่ไม่มีฝนตกลงมาเป็นเวลานานๆได้ ความลับที่ซ่อนอยู่ในต้นกระบองเพชรคืออะไร มาค้นหาคำตอบไปด้วยกัน ผ่าต้นกระบองเพชรออกมาดูกันเลยโอ้โห เนื้อเยื่อข้างในของต้นกระบองเพชรเต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำมีน้ำอยู่เหมือนฟองน้ำ มาทำการทดลองนี้แล้วคิดตามไปด้วยกัน สมมุติว่าฟองน้ำอันนี้คือต้นกระบองเพชร เนื้อเยื่อสุดพิเศษของต้นกระบองเพชรจะดูดน้ำและเก็บน้ำจำนวนมากเอาไว้เพื่อทำให้พวกมันมีชีวิตรอดได้ในพื้นที่แห้งแล้ง ลองเอาต้นกระบองเพชรจำลองไปตากแดดกัน อ้าว น้ำหายไปหมดเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต้นกระบองเพชรจำลองของเราก็ต้องตายแน่ๆ สมมุติว่าพลาสติกอันนี้คือเปลือกของต้นกระบองเพชรเอามาหุ้มให้ทั่วฟองน้ำ แล้วเอาฟองน้ำไปดูดน้ำและตากแดดดูอีกครั้ง พลาสติกทำให้น้ำไม่ระเหยออกไปจนหมด นี่แหละคือสาเหตุที่ต้นกระบองเพชรอยู่รอดในพื้นที่แห้งแล้งมากๆได้ เปลือกที่ห่อหุ้มเนื้อเยื่อของต้นกระบองเพชรคือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้พวกมันรอดชีวิตในพื้นที่แห้งแล้งและมีความแตกต่างไปจากพืชชนิดอื่นๆเปลือกของต้นกระบองเพชรนี้จะมีลักษณะเป็นเหมือนแว็กที่ห่อหุ้มเนื้อเยื่อที่เต็มไปด้วยน้ำด้านในเอาไว้ ทำให้สามารถเก็บกักน้ำเอาไว้ในลำต้นได้นานโดยที่ต้นกระบองเพชรจะสูญเสียน้ำออกไปน้อยมาก นอกจากนี้ต้นกระบองเพชรยังมีวิวัฒนาการปรับเปลี่ยนส่วนที่เป็นใบให้กลายเป็นหนามแหลมคม ทำให้พวกมันไม่คลายน้ำออกทางปากใบเหมือนพืชอื่นๆ และยังมีหนามที่เกิดจากวิวัฒนาการเอาตัวรอดนี้ไว้ป้องกันตัวเองจากสัตว์ในทะเลทรายได้อีกด้วย
ภารกิจของเรา Rangers ในวันนี้พวกเขาจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจโครงสร้างของต้นกระบองเพชร พวกเขาจะต้องตัดต่อและสร้างต้นกระบองเพชรจากเทคนิคการกราฟมาคนละหนึ่งต้น แบบที่มีหนึ่งเดียวในโลก สร้างสรรค์ได้เต็มที่เลย แต่เรื่องความถูกต้องต้องมีด้วยนะ ไปรอดูต้นกระบองเพชรของเรา Rangers ไปด้วยกันนะครับ
ตอนนี้เราก็จะมาถึงวิธีการขยายพันธุ์โดยการกราฟ ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าแค่หัวเดียวนะ
ฮะ
ใส่รวมมิกได้เลย ใช้มีดแล้วก็วิธีการหั่น ตรงนี้คือท่อน้ำเลี้ยงของตอ
ครับ
แล้วก็ปาดด้านข้างเพื่อ ไม่ให้ หัวไม้มันเด้งขึ้นมา พอได้หน่อที่เราต้องการแล้ว เราหั่น เห็นป่ะ ตรงนี้คือท่อน้ำเลี้ยงของเขา
ครับ
นี่แล้วเราก็มา
ต้องต่อให้ตรง
ต่อปุ๊บตรงนี้
ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจ
โอเคค่ะ
ไปลุย
งั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ดีกว่าเพราะมันดูหนักมาก อาจจะติดได้ง่าย
เราว่าอันนี้เราเอาอันนี้ อ้าวไปไปกัน
ไปเราเอาว่าเราเอาต้นนี้ดีกว่า
อ่าได้แล้ว
ลง
อ่า
อ่าได้แล้ว
ได้แล้ว โอเค โอเคถ้างั้นเราเริ่มวางแผนกันเลยนะโอเค
อืม
ๆได้เลย
เดี๋ยวทุกคนก็ว่าเลยนะว่าจะเอาให้โครงร่างมันเป็นยังไง
สีอันนี้เขาจะแปะไว้ด้านข้างส่วนอันนี้ให้แปะไว้ด้านบนให้มันเด่นๆไปเลย
เฮ้ยเหมือนเราเลยอันเนี้ยที่เราแปะไว้ข้างบนเนี่ยนะอันเนี้ยเอาไว้วางไว้ข้างบนเนี้ยมันจะได้แบบ โดดๆดูเด่นๆเออ
ใหญ่ๆด้านบน
นี่ตัดตัดตัดออกไปด้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรา
อุ้ย โอเค ทีนี้เอาประมาณ
มีที่ยึดเลยนะ
รู้ รู้สึกว่ามันจะเล็กไปนะเราทำอีกด้านนึงจะ
นี่
เล็กไปเล็กไป
งั้นเดี๋ยวเราทำของเราแล้วนะ
ได้ได้ โอ้โหของน้ำขิงนี่ดูเหมือนใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย ไวมากอันนี้ของเรา เดี๋ยวนี่ภูว่าของเรามันได้ไหมถ้าเราไปด้านข้างนี้
แล้วขอสกอตเทปอันหนึ่งได้ไหม
ตรงนี้ให้มันได้เนื้อเยื่อ อืม แล้วทำไมถึงเอาสีส้มกับสีเหลืองมายาวไปเลย
ถึงเวลาที่จะได้รับชมผลงานอันเป็นหนึ่งเดียวของเรา Rangers กันเลยเย้ เอาละมาดูดีกว่าว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยประกอบร่างเป็นอะไรบ้างเอาคนแรกดีกว่าน้องภูมิครับมีชื่อผลงานไหม
แคคตัสห้อยหัวครับ
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างนี้
คือที่ชื่อแคคตัสห้อยหัวเพราะว่าอันเนี้ยครับ คือตอนแรกอะว่าจะวางตรงนี้แต่ทีนี้มันไหลก็เลยคิดว่าวางตรงนี้น่าจะแบบดูแนวดีอะครับน่าจะไม่มีใครเหมือนครับ
อ่า ครับอ่าน้องเกสเป็นยังไงบ้าง
ของหนูเนี่ยค่ะชื่อว่า Cactus in Wonderland ค่ะ
ว้าว Wonderland ยังไง
ก็เหตุผลที่มันชื่อว่า Wonderland ค่ะ เพราะว่าคือของหนูเนี่ยหนูเลือกมาเป็นสีที่มันแบบว่าสีสันสดใสค่ะ มันจะได้ดูแบบมีชีวิตชีวาเหมือน Wonderland ค่ะ
อันนี้ก็มีชื่อว่า Cactus Octopus
โอ้โห อ่ะ octopus ยังไงครับ
ก็คือได้ต้นแบบมาจากปลาหมึกเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหัวของปลาหมึกก็จะอยู่ด้านบนมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนวดของปลาหมึกครับ ก็คือมีสี่ด้านเลยนะครับ
อืม
ว้าว
อ่าน้องน้ำขิงมีชื่อผลงานว่า
ผลงานที่ว่าไม่มีใครเหมือนเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาจะใช้อันเดียวหรือว่า
อ๋อ
สามถึงสี่ อันนะคะ แต่หนูใช้สองอัน
สองอันผลงานน้องๆเป็นไงบ้างครับ
เมื่อกี้เท่าที่ดูแล้วถือว่ายอดเยี่ยม
อืม
นะความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศผลงานอันนี้โอเคมีความคิดสร้างสรรค์แต่ว่าแผลมันใหญ่ไปหน่อย อ่ามันก็มีลุ้นว่าตรงนี้ติดหรือเปล่าแต่ไม่แน่อาจจะไม่ติดหรือติดก็ได้ส่วนตัวนี้ ถือว่าเป็น the best เลยดีกว่าคิดว่าน่าจะติดทุกช่องเพราะว่าการเลือกตอหนึ่งและตอใหญ่อวบแล้วก็แต่ละหัวเนี่ยปาดเข้ามาโอเค
ครับ
วางในตำแหน่งที่ถูกต้องและอันนี้คือความคิดสร้างสรรค์ดี ตรงที่ตรงนี้เขามีแนวเท่ากันหมด
ครับ
ไม่มีการเหลื่อมล้ำทำอย่างเงี้ยเวลามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ถือว่าจะสวยแล้วก็อันนี้ สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะว่าเขามีโอกาสติดมากที่สุดเพราะว่ามีแค่สองหน่อ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วรวมๆเนี่ยถือว่าโอเคหมดคิดแล้วทั้งสี่ต้น ถือว่า สำเร็จ
โอ้ เก่งมาก
มาสนุกคิดกันต่อกับคำถามนี้ กระบองเพชรทุกต้นมีดอกหรือไม่ พวกมันสืบพันธุ์ได้อย่างไร ส่งคำตอบมาได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers คำตอบที่ถูกต้องโดนใจ สาม คนแรก จะได้รับของที่ระลึกเป็นแมสผ้าและสายคล้องจากทางรายการ ไปใส่กันให้เท่สุดๆไปเลย และอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBS Kids ด้วยนะ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย
Kid Rangers มาพวกเรา Kid Rangers อย่ารอช้า Kid Rangers ไปด้วยกัน Kid Rangers Kid Rangers พวกเราชอบ Kid Rangers เราชอบค้นหา Kid Rangers มาลุยกันไปลุยกันไปไม่รอช้า Kid Rangers มาพวกเรา Kid Rangers อย่ารอช้า Kid Rangers ไปด้วยกัน Kid Rangers